แบมแบม
อะ
ออกโรงจี้เว็บกดบัตรพวกที่กด วี วี ไอ พี หลายใบเนี่ย
อืม
ควรเช็คนะครับผมว่ามีคนในระบบของคุณแอบโกง
หลายคนก็ยังเชื่อนะว่าพี่แตงโมเนี่ยยังอยู่รับเหรอ
ไปดูคลิปก่อนมาชั้นข้างบน
พอดู เฮ้ย
ต้อนรับดีเจหน้าใหม่กว่าพี่นิดนึง
ดีเจ
หนูใหม่กว่าพี่นิดเดียวจริงๆเออ
นิดเดียวมันเข้าโรงพยาบาลนี้พี่เข้าโรงพยาบาลนี้เลทกันนิดเดียว
เรียกว่าเที่ยวบินเดียวกัน
การต้อนรับหนูดีดี
ดีไหม
ดี
ซานิว่าเหตุเรื่องราวที่ทัวร์มาลงซานิมากที่สุดเนี่ยคือเรื่องอะไร
อืม ทัวร์
เรื่องหน้านี่แหละ
ทำทัวร์ไปศัลยกรรมเลยจบ
ไม่
ทัวร์ศัลยกรรมเกาหลี
รวยด้วยนะ
รวยสิ
ฉันจะบอกให้
เออไปไหมจะรับขึ้นทัวร์หนูไหม
ไม่เธอไปก่อนอันนี้ก็ลงตัวแล้วนะท่านผู้ชมดูซิลงตัวมาจมูกอ่า
เออ เออจมูกมี
จมูกมี
อ่าจมูกเมย์
ปากมา
ตามี
เออ
ปากหมาไปนิดนึงไหม
เออ
อุ๊ย
ไม่
มีปากปาก
งั้นต้องไปตัดหน่อยเพราะตอนนี้มันยื่นอยู่อย่างนี้มันยื่นอยู่อย่างนี้ตอนนี้ต้องไปตัดออกนิดนึง
ใช่
ยังอยู่ที่เกาหลีแล้วกันนะฮะแต่ว่าเป็นเป็นศิลปินไทยกับศิลปิน
อ่ะ เออนะครับ
จ้ะพี่อาร์ต
ไทยครับที่มีความน่ารักมากนะครับก็คือน้อง
อืม
ใช่
แบมแบม
อ่ะ
ออกโรงจี้เว็บกดบัตรสงสัยมีคนแอบโกง
แล้วเจ้าตัวเนี่ยต้องบอกนะเขาชอบเข้าไปเช็คใน Twitter นะเขาเขาเขาเข้าไปเช็คตลอดว่า
ใช่ ใช่
แฟนคลับเป็นยังไงบ้างมีอะไรกดบัตร
จริง นี่ไงเขาถึงมา
เขาก็เลยออกมาสู้แทน
ก็มีชาวเน็ตไปโพสต์ออกมาขายบัตร วี วี ไอ พีเกินราคาจริงครับเขาก็เลยมีข้อความไปถามว่ากดบัตรมาได้ยังไงคนเดียวขนาดนี้
เออ นั่นสิ
ซึ่งบัตรจากหลักพันนะครับกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ทันทีนะนี่แล้วน้องแบมแบมของเรานะฮะน่ารักมากพวกที่กด วี วี ไอ พี หลายใบเนี่ย
อืม
ควรเช็คนะครับผมว่ามีคนในระบบของคุณแอบโกงก็เดี๋ยวรอแล้วกันรอไทยทิเก็ตออกมาแถลงข่าวว่าจะมีการขายบัตรยังไงเกิดขึ้น
นั่นคือ ใช่รอดูว่าเขาว่ายังไง
ใช่พี่อาร์ต
แต่
ครับผม
เดี๋ยวรอ
ข่าวนี้น่าสนใจกว่าล่าสุดก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับอีกแล้วไปดูคลิปก่อนมาชั้นข้างบน
อ่ะ เฮ้ยเออจริงว่า
นั่นน่ะเดี๋ยวมันจะแวบขึ้นมาแวบหนึ่ง
หลายคนก็ยังเชื่อนะว่าพี่แตงโมเนี่ยยังอยู่เขาบอกว่าชั้นสามประตูเปิดชั้นสองประตูปิดบ้านไม่มีคนอยู่ทำไมชั้นสามเปิดประตูบานเลื่อนกระจกคะ
อืม อืม นะตามนิสัยแตงโมแล้วเนี่ยเท่าที่พี่รู้จักเนี่ยเขาไม่ยอมอะไรง่ายๆนะว่าคือใครทำอะไรกับเขาว่า
นักสู้นะ
อืม
นักสู้นะ
สู้
อืม
แต่ตอนนี้พลังเขาไม่มีไง
อืม
พูดเหมือนกูเคยตายนะพลังไม่มี <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็อย่าลบหลู่
เอาครับมา
ไม่ได้
นะถ้า
จ้ะ
อัด
แตงโมยังอยู่ก็มาหา
เรื่อง
ไปข่าวต่อไปดี
เรื่อง
ตอนนี้มันมากนะ
กว่า
เรื่องนี้